สวัสดีเด้อค่ะเช้าๆแบบนี้มาพบมาพ้อคือเก่าคือเดิมกับช่องวัวควายงามเช้ามื้อนี้ธนพรสิพาพี่พาน้องมาชมการซื้อขายวัวในตลาดนัดศรีบุญเรืองอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูของเฮานี่ล่ะจ้า ตลาดนัดศรีบุญเรืองจะทำการเปิดทุกมื้อวันอังคารสำหรับมื้อนี้กะจะเป็นเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัวควายงามให้นำเด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสิได้ชมคลิปใหม่ๆเช้านี้ก็จะเห็นพ่อค้าแม่ค้าทั้งชาวไทยชาวเวียดนามในตลาดนัดศรีบุญเรืองกันหลายเลยเด้อจ้าเว้าแล้วเดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง ไปสำรวจราคาและสอบถามพ่อค้าในตลาดกันเบิ่งเลยจ้าเว้าแล้วก็เข้าไปในตลาดนัดกันเลยจ้า สวัสดีเด้อจ้าห้อยมื้อนี้เอามาจากตัวเนาะจ้า
สิบตัว
สิบตัวนี่บ่ตัวแดงๆเบิดนี่บ่
แม่
ตัวเท่าใดนี่เนาะห้อย
ตัวละหมื่นกว่าบาท
ตัวละหมื่นกว่าบาทเด้อจ้าสี่ตัวแม่นบ่ห้อย
แม่น
สี่ตัวนี่เด้อจ้าพี่น้องห้อยนี่มีทั้งตัวผู้ตัวแม่นบ่เนี่ยลุงเท่าใดเนาะนี่เนาะเพิ่นบ่ฮู้เนาะจ้าเนาะสมมุติว่าคันผู้ใดสนใจนี่สิโทรถามได้บ่ห้อยขออนุญาตขอเบอร์โทรหน่อยเด้อจ้าเด้อแปดเจ็ด
ห้าหนึ่งสองหนึ่ง
ห้าหนึ่งสองหนึ่ง
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้านะคะ อันโทรมาได้เด้อจ้าเบอร์นี้ขอบคุณหลายๆเด้อห้อยพ่อขายแม่ลูกนี่บ่
แม่น
คู่เท่าใดเนาะนี่เนาะ
โอ้ห้องไว้สามหมื่น
เพราะว่าคัน
สามพ่อเพิ่นฮ้องไว้สามหมื่นเด้อจ้า
ม่านบ่พอว่า
อืม
ม่านบ่
บ่รู้คือกันผมซื้อมาซื้อมามื้อแลงวานเนี่ย
เนี่ยเนี่ยผมส่งมาเนี่ย ส่วนมากผมไปปาด
มันขึ้นอยู่แหม
จะจะจะเจอลูกอยู่เลย
เออ มันขึ้นอยู่วานเนี่ย
บอกเดาบ่ถึงเลยบางตัวห้องยังขึ้นเขาเจ้าอยู่
เออ โคมกันอยู่วานเนี่ยมันโคมลูกมันแหม
เออ
ลูกเพิ่นนั่นตัวแม่ตัวผู้นี่พ่อ
ลูกแม่ครับ
ตัวนี้ใครตัวนี้ใครนี่พ่อ
ลูกแม่เนาะ
หือของไผบุญนั่นของตัวแปดพันห้า
พ่อค้าเป็นคู่บ่ห้อย
ครับตัวเดียวกับขายครับ
ตัวเดียวก็ขายแม่นบ่คันตัวน้อยนี่ขายเท่าใดนี่ตัวน้อยนี่
ตัวละสามตัวนี้สามพันเจ็ดตัวนี้สี่พันเก้าครับ
นี่สามพันเจ็ดอันนี้สี่พันเก้าได้พี่น้องอันนั้นสีดำนี่เด้
ห้าพันเก้าครับ
ห้าพันเก้าเนาะจ้ะห้อยตัวนี้ห้องไว้เท่าใดห้อยเนี่ย
วันนี้ผมห้องมาสิบห้าเก้าร้อยครับพี่
โอ้
เออผู้อยากเมื่อแล้วก็มีออกก็ได้ครับมีต้นสอบต้น
สิบห้าเก้าร้อยเนาะจ้ะตัวแม่ตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้ครับ
เจ็ดอยู่ข้างนี่ก็มีเด้อ
ตัวผู้แม่นบ่ อันเพิ่นสูงเท่าใดเนาะนี่เนาะ
อาที่ได้ได้กินแท่นก๋วยเตี๋ยว
นี่บ่รู้ครับผมบ่ได้วัด
นะครับต้นเจ็ด
<laughs> บ่ได้วัดนะจ้ะแต่ว่าเว้าพื้นว่างามเด้พี่น้อง
ลูกหลานมาขายอยู่ข้างทางนี่ละ
อ่าสีแดงฉ่ำไปเลยจ้ะ
ตัวไหน อันบ่
แดงแน่นดี
เออผมเสียวไอ้อัน
เออแม่ค้าไม่
งัว
ตัวนี้ผมเสียวไอ้เก้าพันเจ็ดตัวนั้นเสียว
หนุ่มเนาะงัวหนุ่ม อืม หางเด้อพี่น้องหางเป็นพั่วพู้นเด้ลำตัว อันห้อยเอามาจากตัวนี้ห้อย
เป็นเกือบสามสิบตัวแล้วครับผมขายออกด้วยเออมันเหลือเท่านี้แหละเหลือยี่สิบตัวบ่คือเดียวเลยแม่นครับแม่นเบิ้งนี่แม่นเบิดครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นของเจ้ามันบ่สีขาวๆเนี่ย แม่นมันบ่
เออแม่นเบิดนี่เบิ้ง
แม่นเบิ่งนี่แหละพี่น้อง
แม่น
อันสีขาวนี่ห้อยห้องไว้เท่าใดนี่สีขาวตัวนี้
อันนี้สิบเอ็ดห้าร้อย
อันนี้สิบเอ็ดห้าร้อยเด้อจ้ะเป็นงัวพื้นบ้านเฮานี่เนาะ
ครับ ครับแม่นว่าบ้านๆเฮานี่แหละสิบเอ็ดห้าร้อย
งัวบ้านๆเฮาอีกตัวนึงเดี๋ยวตัวนี้ก็แม่นมันบ่
แม่นครับตัวนี้ก็สิบห้าเก้าร้อยครับ
สิบห้าเก้าร้อยสิบห้าเก้าร้อยเด้อพี่น้องเบิ่งตัวนี้สิบห้าเก้าร้อย
สิบห้าเก้าร้อยครับ สิบห้าเก้าร้อยกัน
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้เด้อพี่น้องตัวผู้อันนี้ของเจ้าบ่เนี่ยของเจ้าบ่นี่ตัวน้อยๆ
แม่นครับตัวนี้เก้าพันห้าครับ
ตัวนี้เก้าพันห้าเด้อจ้ะ
ครับเก้าพันห้า
เก้าพันห้าเนาะจ้ะ
มันไงดอกพ่อเอาไปกินนอกสนจากบาทให้รถพ่อสิบสามห้าร้อยแม่ม่านครับตัวนี้
ตัวนี้แม่ม่านเด้อจ้ะตัวนี้แม่ม่าน
แม่นครับ ให้เท่าไหร่พ่อให้รถ
เพิ่นกำลังต่อรองราคากันอยู่นะคะ
สามห้าร้อยให้เลย
ห้อยห้องไว้เท่าใดก็ตัวนี้
สิบสามห้าร้อยครับ
สิบสามห้าร้อย
อันนี้มันก็เป็นแม่ลูกว่าผมแยกลูกมันน่ะลูกมันตัว
มามัน เอามามาก็มีครับเท่าใดพ่อคู่ครับ